ยังไงเอมก็ยังมีพี่ พี่จะ เอมยังไงเอมก็ยังมีพี่ พี่จะคอย
อยู่ช่วย
พี่เนี่ยจะหาทาง เห็นไหมคุณบอกเลย
ลูก พระแตะตุก ตุก
ยังเล่นกันไม่เสร็จ
ไปเลย 3 2นิ่ม ทำร้ายมิ้นสลับกันหมดแล้ว
ไม่น่าเชื่อเลยว่าแม่สามีไม่น่าเชื่อ
ไม่น่าเชื่อ
เอมว่าจะเข้าออฟฟิศเที่ยงพี่บิน
ขอให้พี่แม็กซ์ตื่นเร็วๆนะคะจะได้มาเจอ ลูก เอ้ย อ้าวยังไม่จับอ่ะหนูว่าจับแล้ว
และผมก็จะไม่ยอมให้ลูกความของผมเนี่ยเป็นเหยื่อของคนที่ เนี่ย และผมก็จะไม่ยอมให้ลูกความของผมเนี่ย เป็นเหยื่อของคนที่มาแสวงหา
มิ้น เอ้ยชื่ออะไรวะนิ่ม
ออกไป ออกไป ไป
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนขอเล่นหน่อย เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
ตุ๊กตักตุ๊กตัก เฮ้ยซีโรแมนติกเว้ย
แบบนี้ดีที่สุดแล้วค่ะพี่มิน